มาซื้อหญ้าเทียมให้ลูกค้าจ้า เฮ้ย ช่วยดูนี่ไง เป็นกำลังใจ ที่นี่ก็จะขายอุปกรณ์สร้างบ้าน ทุกอย่างมีครบสำเร็จรูป ใช้ตอนนี้ใช้งบประมาณไปทั้งหมดเท่าไหร่นะไอทั้งหมด เฉพาะยางห้าใบ สิบโอ้โหสิบห้าใบก็เงินบ้านเราก็ประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้า ก็ ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ <laughs>